สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพามาผัดกะเพราหอยลายนี่ครับ ผมได้หอยลายมาครับ เดี๋ยวเตรียมผัดเลย ครับ ครัวข้างคลองนะครับ น้ำกำลังขึ้นเลยครับ ช่วงนี้น้ำกำลังมานะครับ ปีนี้จะโทมมีโทม ครับ เนาะ วันนี้ผมก็พามาครับ ผัดกะเพราหอยลาย ใส่น้ำมันเลยนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ อ๋อ เฮาก็ใส่ฟืนคือเก่าครับ เนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันนี้พริกกระเทียมครับ โขลกไว้เรียบร้อย ผัดให้หอมก่อนครับ เอาหอยลาย ผัดหอมแล้วก็ลงด้วยหอยลายเลย นี่ครับ ลงไปโลด ไฟแรงๆ เลยครับ ไฟกำลังแฮงเลยครับ กะเพราหอยลาย มื้อนี้พาผัดกะเพราหอยลายครับ ก็ใส่ฟืนคือเก่าครับ เชื้อเพลิง ไฟแรงๆ ปิดฝาครับ ปิดฝาไปแป๊บนึง ให้หอยมันสุกครับ ผัดกะเพราหอยลาย นี่ครับ เดือดๆ เลย เดี๋ยวมาปรุงเลยครับ ฟึบ น้ำมันหอย จวกๆ เลยครับ อ้าว ฟึบ ซีอิ๊วขาว นี่ ฟึบ น้ำปลาหน่อยเดียว อ้าว ผงนัว ไม่ใช่ผงนัว รสดีครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ บ่ใส่ก็บ่แซ่บ บ่ใส่ก็บ่แซ่บได้
เนี่ยใส่ถังไว้แล้วนะ
น้ำตาลหน่อยนึงครับ โอ้ ควันเฮานะ นี่ครับ ผัดกะเพราหอยลาย รสชาติโอเคเลย ตามเดือดก่อน โอเค ใส่อะไร ใส่กะเพรา ครับ ใส่กะเพรา ให้มันนุ่ม นี่ มันจะได้หอม นี่ครับ เรียบร้อยครับ
นี่เอาไหม
ไม่เอา พอแล้ว นี่ครับ ตักเสิร์ฟเลย นี่ครับ นี่ นี่ โอ้โห ครับ ผัดกะเพราหอยลาย